ขันติคือความอดทน การฝึกความอดทนเป็นกระบวนการที่สำคัญในการพัฒนาความสามารถในการจัดการกับความยากลำบากและความท้าทายต่างๆ ในชีวิต การฝึกความอดทนสามารถทำได้หลายวิธี เช่น 1. การตั้งเป้าหมายระยะยาว การมีเป้าหมายที่ชัดเจนและมุ่งมั่นจะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจในการอดทนต่ออุปสรรคและความยากลำบาก 2. การฝึกจิตใจ การฝึกสมาธิ และการทำโยคะช่วยเสริมสร้างความอดทนทางจิตใจ ช่วยให้คุณมีความสงบ และสามารถจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น 3. การพัฒนาความคิดบวก การมองหาด้านบวกในสถานการณ์ต่างๆ และการมองว่าอุปสรรคเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต จะช่วยเสริมสร้างความอดทน 4. การฝึกการควบคุมอารมณ์ การเรียนรู้วิธีการจัดการกับอารมณ์ เช่น การหายใจลึกๆ หรือการนับเลขก่อนตอบโต้ จะช่วยให้คุณสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ตึงเครียดได้อย่างมีสติ 5. การพัฒนาความอดทนทางร่างกาย การออกกำลังกาย และการทำกิจกรรมที่ต้องใช้ความอดทน เช่น การวิ่งมาราธอน หรือการปีนเขา ช่วยเสริมสร้างความอดทนทางร่างกายและจิตใจ 6. การฝึกการทำงานเป็นทีม การทำงานร่วมกับผู้อื่นช่วยเสริมสร้างความอดทนในการเข้าใจและยอมรับความแตกต่าง รวมถึงการประนีประนอมในสถานการณ์ที่มีความขัดแย้ง การฝึกความอดทนต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ผลที่ได้จะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความท้าทายในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้ารู้สึกท้อหรือเหนื่อย ให้ท่องคาถานี้ไว้ ขันติ ขันติ ขันติ